น่าจะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่อุปสรรคเยอะที่สุดเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับ The Flash ค่ะ ที่ถ่ายทำในช่วง Social Distancing ของโควิด -19 และต้นสังกัดอย่าง Warner Brothers ก็ยังขาดทุนจากหนังฮีโร่จนจะปรับแผนงานที่สำคัญค่ะ นักแสดงนำอย่างเอสรา มิลเลอร์ก็ยังไปก่อคดีทำร้ายร่างกายรวมถึงมีปัญหาด้านสุขภาพจิตด้วย จนมีข่าวออกมาว่า The Flash เกือบถูกเก็บเข้าลิ้นชักเพราะว่าต้านข่าวฉาวไม่ไหว แต่ว่าในที่สุดค่ะสองพี่น้องแอนดี้บาร์บรามาชิเอตินะคะผู้กำกับหนังและโปรดิวเซอร์ ก็สามารถเข็นหนังเข้าโรงตามกำหนดได้สำเร็จ
It barely fit because I'm 6'5", and I
แต่ก็ไม่สามารถให้เอสรามิลเลอร์ดารานำมาร่วม โปรโมท หนังได้ค่ะ
turned it on, and I go, it was.
โดยโปรดิวเซอร์ของเรื่องบาบาร่ามาเชียติบอกทีมงานยังติดต่อกับมิลเลอร์ตลอดเวลา ซึ่งเขารักหนังเรื่องนี้และพร้อมสนับสนุน รวมถึงยังตั้งใจเข้ารับการบำบัดปัญหาสุขภาพจิตอย่างจริงจังด้วยนะคะ ซึ่งที่เอสรามิลเลอร์ไม่สามารถร่วมโปรโมทภาพยนตร์ได้ เพราะว่าติดปัญหาด้านพฤติกรรมส่วนตัว ทั้งจากคดีทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายในฮาวาย2 ครั้ง รวมถึงคดีขว้างเก้าอี้ใส่หญิงสาวคนหนึ่งในร้านคาราโอเกะ รวมถึงยังมีคดีทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานด้วยค่ะ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเขายังถูกจับอีกครั้งจากการบุกรุกเพื่อนบ้านเพื่อไปขโมยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งมิลเลอร์ยอมรับผิดค่ะเสียค่าปรับ 500 ดอลลาร์สหรัฐ และรอลงอาญา 1 ปี รวมถึงต้องเข้ารับการบำบัดด้านสุขภาพจิตทำให้เขาไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการโปรโมทภาพยนตร์ที่ตัวเองนำแสดงนะคะ